สำหรับวันนี้เนี่ย ก็มาแนะนำเกี่ยวกับการ ที่เราได้ซื้อรถมือสอง ไม่ใช่แนะนำในการซื้อรถนะครับ <coughs> แนะนำว่าถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ย เราควร วางแผนในการซ่อมบำรุงยังไง เพื่อจะได้ใช้รถมันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยรถมือสองมีมากอยู่ใน ท้องตลาด เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวท่านเองเนี่ยจะเป็นผู้เลือกนะครับ แต่วันนี้ <coughs> เรามีลูกค้าเลือก Land Rover Discovery วันมาหนึ่งคันนะครับ เขาก็ให้โจทย์มาว่าเขาจะทำรถ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม สเต็ปนะครับ ในการซ่อมบำรุงเพื่อ ใช้รถในการเดินทางท่องเที่ยวไว้ก่อนนะครับ ส่วนสเต็ปที่สองก็คือ การตกแต่งรถให้มีคุณภาพมากขึ้นเพื่อการผจญภัยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย อีกสักครู่เนี่ยผมจะพาไปดูว่าเราทำอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ย ผมจะมานั่งอธิบายก่อนนะครับ รถ Land Rover Discovery วันเนี่ย มันมีอายุร่วม ยี่สิบ ปีแล้ว บางคันก็ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ แน่นอนเมื่อเราซื้อรถมาเนี่ย ราคาของมันแสนกว่าบาทนะฮะ ถึง สองแสน บ้าง สามแสน บ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ที่รุ่น เครื่องยนต์ แล้วก็ อุปกรณ์ตกแต่งที่เขามีมาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เบื้องต้นเราจะวางแผนทำอะไรก่อน ข้อที่หนึ่ง เราจะทำการซ่อมบำรุงก่อน ก็คือ หนึ่ง ลูกปืน ลูกปืนล้อ ผ้าเบรก สายเบรกนะครับ ชุดพวกนี้เนี่ยมีราคาของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ผ้าเบรกหน้าหลังเนี่ยอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ อ่า ลูกปืนล้อ อ่า ราคานะฮะ เป็นราคาคร่าวๆนะครับ ที่เรียกว่าใกล้เคียงความจริงนะครับ ลูกปืนล้อหน้าหลังเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ <coughs> ค่าแรงเนี่ยก็อยู่ที่แต่ละอู่เป็นคนคิดนะครับ ต่อมาเมื่อเราเปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนลูกปืนล้อแล้ว จานเบรกก็ตกไปละพันกว่าบาทนะครับ อ่า สายเบรก หน้าหลังเนี่ยตกอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะฮะ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่คุณเอาไปใช้ได้เลยนะครับ เป็นตัวเลขใกล้เคียงที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องค่าแรงเนี่ยเป็นเรื่องระหว่างที่คุณตกลงกับทางอู่เขาเองนะครับ นี่คือการเปลี่ยนอันดับที่หนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่ารถที่มาเนี่ยเราไม่รู้เป็นอะไร เราก็จะเริ่มนับศูนย์กันละ แล้วข้อที่สองเราจะเปลี่ยนอะไรต่อก็คือโช้คอัพ สปริงนะครับ โช้คอัพเนี่ยปัจจุบันมีเลือกหลายๆยี่ห้อนะครับ ผมขอกล่าวยี่ห้อที่ผมจำหน่ายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Iron Man หรือ Oman Emu ถัวเฉลี่ยสี่ต้นอยู่อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ ส่วนสปริง ถัวเฉลี่ยนะครับเอ่ออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทหน้าหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถเนี่ยก็เมื่อเราทำอะไรบ้างอะ ระบบขับเคลื่อนชุดเบรก โช้คสปริงนะครับ แล้วก็ต่อด้วยข้อที่สามคือระบบ boost bushing เนี่ยรถทั้งคันเนี่ยประกอบไปด้วยบูชหลายๆจุดนะครับ ของทางเราที่เราใช้เนี่ยเราก็จะแนะนำซุปเปอร์โปรนะฮะ ข้อแรกที่มันดีก็คือหนึ่งทำทีเดียวแล้วก็เสร็จทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย ในหัวใจตรงนี้ที่เราจะทำรถที่คุณจะเห็นต่อไปนี้เนี่ยทำทั้งหมดสามจุดตรงนี้นะฮะ ลูกปืนจานเบรก ผ้าเบรก โช้คสปริงนะครับแล้วก็บูท ก็สามารถเดินทางได้โดยที่คุณภาพของช่วงล่างนี้มีคุณภาพที่ดีมากเลยทำไม คำนี้เป็นคำถามเอ๊ะฉันอยากใช้ของเดิมได้ไหมอันนี้ต้องตอบว่าได้ครับ ต้องตอบแบบเป็นกลางที่สุดว่าได้ครับ แต่เมื่อรถอายุขนาดนี้แล้วสิ่งที่คุณต้องทำคือการบ้านการบ้านเราจะทำข้อตารางเปรียบเทียบว่าของเดิมมีมูลค่าเท่าไหร่ของแต่งมีมูลค่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้น เมื่อเราหารเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยเราเองที่เป็นเจ้าของนะครับจะต้องเป็นคนเลือกว่าจะใส่ของ standard หรือของที่มันมีคุณภาพมากกว่า standard ก็คือของตกแต่งนะครับซึ่งไม่ไม่ได้มีราคาแพงเลยนะฮะ เสร็จปุ๊บเนี่ย นี่คือการทำรถใน step ที่หนึ่งนะครับ ส่วน step ที่สองเนี่ยรถที่เราซื้อมือสองมาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปดูเรื่องเครื่องยนต์กลไกระบบคลัตช์ ระบบหม้อน้ำท่อน้ำบนท่อน้ำล่างปั๊มน้ำพวกนี้สำคัญเมื่อช่วงล่างดีแล้วเนี่ย เราก็จะไปดูเรื่อง step ที่สองคือเครื่องยนต์กลไกหม้อน้ำท่อน้ำที่เราจะทำการเปลี่ยนเพราะฉะนั้น ก่อนที่จะถึง step ที่สองเนี่ยนะครับ คุณจงพึงระลึกเสมอเลยว่ารถวิ่งด้วยเครื่องยนต์ น้ำไม่ขาดน้ำมันเครื่องไม่ขาด รถไม่พัง นะครับมันแค่แค่ดับสตาร์ทไม่ติดแต่ถ้าน้ำขาดเครื่องยนต์พัง น้ำมันเครื่องขาดเครื่องยนต์พังมันก็วิ่งไม่ได้ นะครับการเราซื้อรถมือสองเนี่ย มันเป็นความเสี่ยงร่วมกันระหว่างเรากับรถนะครับคนที่เขาขายเขาไม่มาเสี่ยงกับคุณหรอกนะครับ ไม่มีสักครั้งเลยที่คุณจะไปถามคนขายว่าเครื่องรถคุณแม่งดีหรือไม่ดีเขาจะตอบคุณคำเดียวและดี ดีจนไม่มีตัวอื่นเลยนะดีทุกเม็ดแต่ก็ขายแดกทุกเม็ดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยสำคัญมาก ต้องทำการบ้านก่อนวางแผนก่อนเพราะฉะนั้นจากตัวเลขที่ผมให้ในการปรับปรุงช่วงล่างเนี่ยเป็นตัวเลขที่มาตรฐานแล้วใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับเพื่อไม่ให้กระทบกับทางร้านหลายๆร้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้คือ ข้อมูลที่แท้จริงเกี่ยวกับการปรับปรุงช่วงล่างส่วนเครื่องยนต์ถ้าโชคดีได้เครื่องยนต์ที่ดีมาก็ท่องเที่ยวไปก่อนแต่ถ้าไม่เราพร้อมนั่นคือคือการวางแผนทำเครื่องยนต์เพื่อเดินทางทีเดียวแล้วไม่เสียเวลานะครับส่วน step ที่สามหลังจากเราทำช่วงล่างแล้วทำเครื่องยนต์แล้ว แน่นอนเราก็จะทำการตกแต่งเสริมคิ้วเสริมหล่อเสริมดั้งเสริมจมูกนะครับก็คือหนึ่งใส่กันชนหน้าใส่ winch บันไดข้าง side rail rack หลังคากล่องภายในอันนั้นก็คือ step ที่สามหลังจากที่เราผ่านหนึ่งผ่านสองแล้วสามแล้วแต่ถ้าบางท่านสามารถ ทำหนึ่ง สอง สามได้ทีเดียวเนี่ยสิ่งที่จะทำให้ท่านมีความสุขก็คือ รวดเร็วทันใจ แล้วก็เสร็จตามเวลาที่ท่านต้องการ แต่ถ้างบประมาณการเงินท่านจำกัดก็ให้วางแผน หนึ่ง สอง และ สาม นะครับ เรื่องมีแค่นี้เองเห็นไหมฮะ แต่ถ้าท่านไม่วางแผนท่าน ผิดผิดถูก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 ผิดผิดท่านก็จะเสียเวลาแล้วก็สรุปก็ เสียเงิน แล้วก็เสียเวลาแล้วก็ไม่ได้เที่ยว แล้วก็จะเสียหนักกว่านั้นด้วยเพื่อรถมันเสียหาย จาก อุปกรณ์ของมันที่เสื่อม เพราะนอกจากจะเปลี่ยนอุปกรณ์ที่เสื่อมแล้ว คุณก็จะต้อง เปลี่ยนอุปกรณ์ที่มันเสียหายด้วย ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในขั้นตอนของการ ปรับเปลี่ยนช่วงล่างนะครับ หลังจากที่ เรามีการพูดคุยกันแล้วเนี่ย อันนี้คือการลงมือทำนะครับ ในการลงมือทำเนี่ยรถแต่ละรุ่นเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับ มีรายละเอียดแตกต่างกันเยอะมากนะครับ เช่นรถคันที่จะเห็นเนี่ยคือ Land Rover Discovery วัน ผลิตตั้งแต่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อย กว่านะครับ รถคันนี้น่าจะประมาณปี เก้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งขณะนี้เรากำลังจะใส่สปริงหลังเข้าไปนะครับ ผมจะให้ดูรายละเอียดก่อน สปริงหลังเนี่ยเป็นแบบ progressive นะครับ ก็มีสามชั้นก่อน แล้วก็ที่เหลือก็ตามการออกแบบนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยในสปริงเนี่ย เดี๋ยวกล้องซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ มันจะเขียน N ทับ S ก็คือฝั่งด้าน คนนั่งด้านซ้ายนะครับ อ่า แล้วก็ ถ้าเขียน D ทับ S เนี่ย ก็คือฝั่งนั่งคนด้านขวา นะครับ ข้างหน้าก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือฝั่งซ้าย N ทับ S นะครับ เอาละนี่คือสปริงนะฮะ ต่อไปด้วยโช้ค รถคันนี้เนี่ยเคยใช้โช้ค Iron Man รุ่น Nitro Gas มา ซึ่งใช้มานานมากแล้ว ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว Nitro Gas เนี่ย มันจะไม่สามารถหดตัวอย่างนี้ได้ ตัวเขาเองจะต้องยืดออกนะครับ เมื่อเวลาเรากดแล้วจะต้องยืดออก อันนี้คือเสื่อมสภาพแล้วตามอายุการใช้งาน ไม่ได้เอ่อ มีข้อบกพร่องใดๆ แต่ว่าเสื่อมจากการใช้งานที่ระยะเวลา ยาวนานนะครับ เอาละ ส่วนอันนี้เนี่ย เป็น เป็นลูกหมาก A-arm เราจะสังเกตได้จากเสียงฟังเสียงนะครับ
เลี้ยงแต่น้องงานออกไปนิดนึงอันเดียว
อันนี้เสื่อมแล้วนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยน ลูกหมากตัวใหม่เข้าใหม่นะ fitting เลยผมนี่มือสั่นเลยฮะ ดึงไม่ไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ เปลี่ยน ยอยยางด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นยอยเพลาขับนะฮะ เป็นของใหม่อย่างเดียว แล้วก็ เป็นจำพวกบูชซูเปอร์โปรทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นบูชเยื้องศูนย์ บูชกันโคลง บูชไปกันโคลง บูชกันเซ เพราะฉะนั้นเนี่ย รถคันนี้จะกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ